ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ วันนี้นะครับครูอภิวัฒน์นะครับได้รับนะครับกล่องพัสดุมาเรียบร้อยนะครับจาก YouTube นะครับ ซึ่งนะครับ คุณครูอภิวัฒน์วันนี้จะมารีวิวนะครับหรือว่าจะมาแกะกล่องนะครับพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าข้างในเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตในการทำ YouTube นะครับ ที่มีผู้ติดตามนะครับแสนนะครับเป็นแสนกว่าแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็นะครับทำเรื่องขอนะครับขอโล่เป็นโล่เงินนะครับ YouTube เนี่ยจะให้เมื่อครบ 100,000 คนนะครับผู้ติดตามครบ 100,000 นะครับจะให้เป็นโล่เงินนะครับ ก็จะมาดูว่าเขาทำอะไรให้อยู่ในนี้นะครับแล้วเป็นหน้าตายังไงโล่เงินเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะแกะต่อหน้าคุณย่านะครับคุณย่าผ่องใสวงกันหานะครับคุณย่านะครับก็จะมาชื่นชมผลงานด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลองแกะออกมานะครับ นะครับขออนุญาตลองแกะดูนะครับ ย่าลุกขึ้นมาดูนะครับ ข้างในเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็จะมี อีกชั้นหนึ่งนะครับเป็น อันนี้ก็จะเป็น นะครับที่รองนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ congratulation นะครับเป็นการ์ดนะครับใบหนึ่งเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีนะครับ YouTube นะครับ just how far have you เดี๋ยวค่อยแปลกันแล้วกันนะครับ ก็น่าจะเป็น เอกสารที่ แสดงความยินดีนะครับคิดว่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปแปล นะครับแล้วก็เอาไปโชว์ในคลิปให้อีกให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ NNN นะครับ เราได้มาแล้วแล้วก็จะมีกันชื้นนะครับ แล้วก็จะมี Recognize Your Team นะครับก็ หมดแล้วครับมีแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะห่อด้วยพลาสติกนะครับถุงพลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับโอ้เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคุณย่ามองเห็นไหมครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่า present to นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับ for passing นะครับ 100,000 subscriber นะครับแล้วก็ YouTube นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับสวยงามมากนะครับโล่เงินนะครับ เสร็จแล้วข้างหลังนะครับข้างหลังเขาก็จะเจาะรูนะครับ น่าจะเป็นรูสำหรับเราไปห้อยนะครับ หรือไปทำที่ตั้งนะครับก็จะตรงนี้นะครับจะมี2รูนะครับ มีรูอยู่2รูนะครับ สวยงามครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ รับชมช่องครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ แล้วก็ได้ติดตามนะครับ แล้วก็กดให้กำลังใจนะครับ คุณครูอภิวัฒน์ตลอดมาทุกท่านเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับจะได้รับความเมตตาต่อท่านนะครับ ในการเข้าชมคลิปสอนต่อๆไปของครูอภิวัฒน์นะครับ สำหรับการรีวิวนะครับ โล่เงินนะครับจาก YouTube เมื่อมีซับครบ 100,000 คนก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ